เอายัง ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โจรับจดทะเบียนสมรสคนไทยคนพม่า คนไทยคนกัมพูชาและชาวต่างชาติทุกสัญชาตินะครับนะอ่าวันนี้นะครับนะวันนี้เป็นวันที่เอ่อวันที่แปดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนะวันนี้พี่โจมาอยู่ที่อ่าอำเภอหนึ่งนะครับนะอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับนะพี่โจมาทำอะไรนะครับนะวันนี้นะครับนะเอ่อพี่โจมานะครับก็คือมาดูแลเอกสารนะครับเกี่ยวกับใบทรสิบสามนะครับหรือว่าทะเบียนบ้านเล่มเหลืองนะครับสำหรับ ทะเบียนบ้านสำหรับชาวต่างชาตินะครับนะพี่โจก็มาดูแลเรื่องของเอ่อการทำทะเบียนบ้านเล่มเหลืองนะครับนะมาตามเอกสารนะครับมาติดต่อเจ้าที่ให้นะครับนะอ่านะครับก็ ความคืบหน้านะครับว่าไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงนะครับตอนนี้ก็รอเรื่องของนายอำเภอเซ็นอย่างเดียวนะครับนะก็มามาช่วยดูนะครับนะมาช่วยตามแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า พี่โจไม่สามารถตามได้ทั่ว ทั่วประเทศนะก็อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างอ่าขออนุญาตขอแค่บางอำอ่าที่เอ่อเขาเรียกอะไรที่พี่โจได้เข้ามาดูแล้วกันนะเป็นบางอำเภอแล้วกันนะที่อยู่ใกล้ๆพี่โจนะครับนะอ่านะครับนะก็เอ่อความคืบหน้าก็ไปได้ไปได้เยอะละ ก็ก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ในการเอ่อในการเซ็นเนาะก็เดี๋ยวก็จะได้ทะเบียนบ้านเล่มเหลืองแล้วนะครับเนาะ อ่านะครับก็อ่าถ้าท่านใดนะครับนะอยากจะมาปรึกษาพี่โจ้เกี่ยวกับทะเบียนบ้านเล่มเหลืองหรือทะเบียนบ้านสำหรับชาวต่างชาตินะครับก็สามารถติดต่อพี่โจ้เข้ามาได้นะครับนะไม่ว่า ท่านจะจดแล้วหรือว่ายังไม่ได้จดหรือว่าจดกับท่านอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่โจ้ก็รับดูแลต่อนะครับนะก็เอ่อเอกสารชุดนี้นะครับทรสิบสามเนี่ยเป็นเอกสารสำคัญนะครับนะแล้วก็บวกบวกด้วยใบสิบปีนะครับบัตรประชาชน ชาวต่างชาติซึ่งไม่มีสัญชาติไทยเนี่ยนะครับเรียกบัตรสิบปีพร้อมคู่กันเนี้ยนะครับอันนี้สำคัญนะครับนะอ่านะครับเพราะว่าถ้าเราจะเดินเรื่องของสัญชาติต่อเนี่ยมันต้องมีเอกสารตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับถ้าเราไม่มีตัวนี้มันจะไปต่อไม่ได้นะครับนะ อ่าก็คืออ่าจะต้องมีนะครับนะหลังจากจดทะเบียนสมรสแล้วนะครับนะแต่บางคนไม่มีอ่ะนะครับ ไม่มีไม่อยากดำเนินการเนี่ยได้ไหมก็ได้นะครับเราก็จดไว้จดทะเบียนสมรสไว้อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเรามีเนี่ยมันก็สามารถไปเดินดำเนินการต่อเรื่องการขอถือสัญชาติตามสามีได้นะครับนะถ้าใครอยากเดินเรื่องต่อนะครับนะก็ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะหาก คู่สมรสท่านใดนะครับอยากมีคำถามสงสัยนะครับอยากคุยกับพี่โจ้ก็สามารถติดต่อเข้ามาตรงนี้ได้นะครับหรือว่าเข้ามาถามตรงนี้ได้นะครับเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับนะอ่านะครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะก็ พี่โจ้ก็รบกวนนะครับนะคนที่เข้ามาฟังแล้วเนี่ยนะครับนะถ้าคลิปนี้ฟังแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โจ้ด้วยนะครับสวัสดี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 ครับ